ค่ะพี่น้องป้องปาย โอ้ยตั้งแต่มื้อเช้านะคะ เดินทางออกจากอุทุมพรพิสัยเวลาแปดโมงเช้า ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกยี่สิบห้ากิโลนะคะ ก็จะถึงบ้านนะคะ เป็นเวลาหกโมงเย็นนะคะ อ่าหกโมงแลงแล้วพี่น้อง ก็จะกลับให้เบิ่งบรรยากาศนะคะ ว่าตั้งแต่เช้าเราสองคนตายายก็ค่อยๆขับรถมานะคะ จะให้พี่น้องชมบรรยากาศในการเดินทางกลับนะคะ อ่า เราจะไปถึงบ้าน อ่า กรุงเทพมหานคร บ้านฉิมพีนะคะ บ้านฉิมพี บ้านเมืองสวรรค์ค่ะ เดินทางกลับนะคะ ท้องฟ้าวันนี้ฝนตกตลอดทั้งวันนะคะ เย็นแล้วนะคะ เย็นย่ำค่ำแล้วนะทางกลับนะคะ อีกสิบกิโลนะคะ ตอนนี้เหลือยี่สิบสี่กิโลเราจะถึงบ้านเราแล้วนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ อ่า สามสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะคะ ขับมาเรื่อยๆค่ะ ไม่เกินแปดสิบนะคะ อ่า มาตามปากช่องก็จะมีเขามาสระบุรีก็จะมีภูเขา ตลอดระยะเส้นทางที่เดินทางมา ฝนตกนะคะ มาถึงกรุงเทพไม่มีฝนค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เย็นแล้วค่ะ เหลืออีกยี่สิบสามกิโลก็จะถึงบ้านนะคะ ก็เลยถ่ายให้ชมบรรยากาศว่า โอ้ย มาเบิดมือขึ้นขึ้นได้ เป็นยังจังบ่ทายเนาะไม่ใหญ่ ถนนเส้นนี้ตอบไม่ได้ว่ากี่เลนนะคะ น่าจะเป็นยี่สิบเลนนะคะ อนาคต <laughs> เพราะตรงนี้หกแล้วนะคะ สอง สี่ ของเราก็จะเป็นเส้นทางปิ่นเกล้านะคะ ไปตลิ่งชัน แล้วก็เข้าเส้นกรุงเทพมหานคร ทางนู้นก็จะติดนะคะ เราไม่ติด เราตรงไปอย่างเดียวค่ะ เราจะไปตามเส้นทางของเรานี่นะคะ เหลืออีกห้ากิโลค่ะ คันใหญ่คันเล็กเลยนะคะ ทั้งจักรยานยนต์ก็เยอะนะคะ การใช้ การใช้ บนเส้นทางนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ ปลอดภัยกับชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของเราค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ก็เหลืออีกสิบเจ็ดกิโลนะคะ เราจะถึงบ้านชิมพีนะคะพี่น้องคะ กำลังก่อสร้างอัปเดตให้พี่น้องชม นี่คือบรรยากาศเมืองกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์นะคะ ยังทำรถไฟฟ้านะคะ ทางด่วนนะคะ แล้วก็ซ่อมแซมถนนหนทาง ทั้งสะพานแล้วก็เกาะกะเกาะนะคะ ขอบถนน ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสะดวกให้กับ บริการให้กับประชาชนนะคุณตา <laughs> หลอกเรานี่ว่า มาเส้นนี้ตลอดเลยพี่น้องเอ่ย เอาเส้นนี้ก็เส้นนี้ นี่หน้าล่ะ
เส้นนี้ก็ตรงอย่างเดียวเลยเนี่ย
อ่าตรงอย่างเดียว
มันก็ไปออกตรง ปิ่นเกล้า
ใช่ เหมือนกันเหรอเนาะ
เหมือนกันนะ
อ่า
ตรงไหนก็ไป
มาแล้วดิ โอ้โหเรากลับมาเส้นทางเดิมที่ครูลีเคยสอนหนังสือนะคะ เขาเรียกว่ามอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดหนึ่ง ค่ะ บางใหญ่กาญจนบุรีนะคะ เมืองกาญเขาให้ทดลองวิ่งแล้วเหรอ อ่า โอ้โห ไม่น่าเชื่อเราจะกลับมาได้ เราต้องพิมพ์ใหม่เอาไหม <laughs> เออ อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็คงไม่ติดเท่าไหร่หรอก เพราะมันตรงอย่างเดียวมันจะไปเลี้ยวอยู่แค่ตรงนั้นแหละ กิโลนะคะจะถึงบ้านครูลีนะคะตอนนี้เหลืออีกสิบสี่กิโลค่ะ แล้วแต่เส้นทางนะคะ บางเส้นทางก็ห้าร้อยยี่สิบห้านะคะ วันนี้เรามาอีกด้านหนึ่งนะคะคนละเส้น ด้วย จี พี เอส นะคะพาเรามา
อีก สี่ร้อย เมตร ชิดขวา เพื่อวิ่งต่อบนถนนกาญจนาภิเษก ทางพิเศษกาญจนาภิเษก
เออ นะคะเรามาเส้นกาญจนาภิเษก พิเศษกาญจนากาญจนาภิเษก
ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนถนนกาญจนาภิเษก
อ่าแล้วเราก็ผ่านเซ็นทรัล นะคะ เวสเกตนะคะเซ็นทรัล
ขับต่อไปบนทางหลวงสายเอเชียหมายเลขสองอีก หก กิโลเมตร
ไปอีกหกกิโลเมตรนะคะ นี่แหละค่ะอัปเดตให้พี่น้องชมแล้ว บรรยากาศกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ บรรยากาศก็จะมีรถ นี่แหละค่ะ สิบสามกิโลค่ะ ไปห้าโลแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตีนอก อีกห้ากิโลก็จะเลี้ยว
สี่ กิโลเมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนกาญจนาภิเษก ทางพิเศษกาญจนาภิเษก
อ่าคุณสิริพาไอคุณ <laughs> พาเรามานะ ตีไฟค่อยๆตีไฟ วันนี้นี่มีตลาดนะ ออกซ้ายด้วยเราไม่ขึ้นสะพานนะจ๊ะ
อืม
ออกชิดซ้ายไว้ชิดซ้าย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 เลยซ้ายซ้ายซ้าย
ก็ดูอยู่รถหลังมือแม่บังอยู่
เอออาอาขอโทษ อ่าชิดซ้าย ชิดซ้ายชิดซ้ายเราไม่ได้กลับรถชิดซ้าย เรา เลี้ยวเข้าเส้น ถนนพระบรมราชชนนีนะคะ มาผ่านสะพาน ทางด่วน นี่ค่ะมาแล้วถนนบรมราชชนนี นี่ด้านขวาก็จะเป็น สายใต้ใหม่นะคะ ใครที่จะไปทางใต้นะคะก็ต้องมาขึ้นรถที่นี่ค่ะ เราเข้ามาเรื่อยๆ ฝนลงเม็ดเนาะ ตะกี้มืดสว่างแดดออก ปรากฏมาถึงกรุงเทพฝนก็ลงเม็ด เป็นน้ำมนต์พรมด้านหน้าของเราก็คือ สะพาน สะพานลอยนะคะทางข้าม เราจะเลี้ยวซ้ายนะคะพี่น้องค่ะ นี่เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่ค่ะ ป๊าบเลยค่ะ เลี้ยวซ้ายไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายอีก
ค่ะ จากนั้นเราก็จะเลี้ยวเข้าซอยนะคะ
ซอยชิมพี
ชิมพี ยี่สิบแปด นะคะ ใกล้กับไปรษณีย์ตลิ่งชัน บ้านครูลี เจ โอ วัน Official นะคะ มาแล้วค่ะพี่น้อง เกือบสิฮอดบ้านแล้วค่ะ ฝนก็ตกลงเม็ดนะคะ ถึงบ้านพอดีหนึ่งทุ่มตรงนะคะ พี่น้องคะ ขอบคุณพี่น้องที่เขามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์ ยังไงก็เป็นเพื่อนด้วยนะคะ อ่า เพื่อจะให้ช่อง คน วัยเกษียณได้ทำหน้าที่ แล้วก็จะนำคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนที่ฉิมพียี่สิบแปดค่ะ บ้านครูลีเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย ถูกลอตเตอรี่ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ